สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่สนามตะกร้อของเพชรเกษม68ครับ นะฮะกับตะกร้อ Official บูธ11ครับยืนคู่กับทางด้าน เหยาหมิงฮะหลังเท้าล่างแลกกับทีเด็ดมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับขุนโจรมวยป่า ตานางรองแล้วก็หนึ่งบางชัน จังหวะนี้นี่ฮะทุกแผลจริงๆฮะ หลังเท้าล่างหลังเท้าบนคือต้องบอกว่าหลังเท้าทุกอย่างจริงๆนะ0-0ครับ จังหวะนี้ครับเหยาหมิง โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับดูลักษณะแบบนี้ฮะ
รู้จักเหยาหมิง
แต้ม 1-0 ครับ เปิดไปไหนฮะ โอ้โห คือต้องบอกว่าหลังเท้านี่มันรับยากอยู่แล้วนะครับ แต้ม 2-0 ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ นะฮะหนึ่งบางชันรับหลังทางง่ายๆครับโอ้โหดูนะเตะได้ทุกดอกจริงๆ แต้ม 2-0 ครับตันลองอ้าว โอ้โหโดนของแข็งของบุรีรัมย์ไปแล้วครับ
เหยาหมิงมายังไม่ยืดเลย
3-0 นะ 3-0 ครับ แล้วก็ต้องบอกว่า13แต้มเลยครับ
กันหน้าไลฟ์สดนี้ไม่เกี่ยวกับแอดมินนะครับแอดมินไม่เล่นการพนันนะครับ
หลังเท้าล่าง นี่ฮะจังหวะของ 0-3 ครับ คือ พยายามที่จะกดดันเกมเสิร์ฟนะครับ
ราคาไหลยาวนะครับ
3-0ครับ
ตานางรองเสิร์ฟ
เหยาหมิงฮะดูจังหวะนี้
สวยงามครับ
โอ้โหแต่ครึ่งรอบครับ
เตะครึ่งรอบได้ดีครับ สวัสดีพี่อีกด้วยครับผมภาพชัดเจนครับพี่ออส
แต้ม 0-3 ครับ
ไปตะ
ทันลองก็คือเปิดดีครับ
ยกสวยงามมากครับ นี่ครับเก่งบ้านมะขามยังเสิร์ฟทีมตะนางรองไม่ได้นะครับ ตานางรองเก่งบ้านมะขามวันนั้นต่อตานางรองจากกระทิงน้อย 2-1 ครับ
3-0 ครับ
แต่ว่า
เอาเลยครับหลังเท้าล่างครับมาแล้วครับ
เจ้าตานางรองเอาชนะไปแค่แต้มเดียวครับ
0-3 ครับ
แอดทานข้าวยังครับทานแล้วครับ
โอ้เกมเตะของตานางรองในมาตรฐานอย่างต่อเนื่องครับ
ดื่มน้ำปัสสาวะรับประทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วครับครับผม ตะกร้อ YouTube เตะวันไหนครับเตะกันวันที่10เตะกัน11 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะลงคลิปประมาณวันที่12
3-0 ครับ
13นี่แหละครับ
จังหวะนี้ เอาเลยครับโอ้โห คือ ชงหลังเท้าเนี่ยมันอรรถรสมันไม่เหมือนแปรนะครับมันประคองไม่อยู่จริงๆ 4-0 เลยครับบุรีรัมย์เดินสาย 4-0 ครับ เนี่ยคือพยายามที่จะเค้นฟอร์มเลยครับ
พี่ไม่อยู่ไลฟ์เหรอครับ หมายความว่ายังไงครับ
0-4 ครับ
จบเกมนี้ผมว่าจะกลับแล้วครับ
ยิ่งเตะยิ่งได้ใจครับตานางรอง เจ้าตัวยืนคู่กับกระติบน้อยพระราม2นะครับเอาชนะ เก่งบ้านประขามมาเลยครับ โอ้ตานางรองครับโอ้โห
มีไลฟ์สดไหมครับมีครับผม วันนี้ไส้กรอกข้าวผัดแหนมครับผม วันที่เหลี่ยมยูทูบเบอร์เตะกันนะครับมีไลฟ์สดให้รับชมแน่นอนครับ ติดตามเพจไว้เลยครับ
0-4 ครับ
กดติดตามเพจแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับเวลาไลฟ์สดจะได้ขึ้นแจ้งเตือนครับ
บูทครับ
ตรงๆครับต้องบูทครับยกมาจากเท้าก่อนครับ
ส่วนสูงหนึ่งคนละส่วนสูงเลยนะฮะ สูงมากครับเหยาหมิง
เท้าได้ไหมครับไม่ได้ครับผมเป็น
0-4
หลังเท้าล่างนะครับ หนึ่งบางชันยกมา ช้างยังติดได้ดีครับ อ๋อวันที่ YouTube เตะพี่ไม่อยู่ไลฟ์ให้ดูนะครับไปครับผมไปไลฟ์สดแน่นอนครับ เดินทางไปที่อุดรเลยครับผม
4-1 ครับ
ครับตานางรองเสิร์ฟ
เอาครับโอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ 5-1 เลย ไม่ไหวแล้วครับลักษณะแบบนี้ครับ แต้ม5-1ครับ นี่ฮะ ดิ้นจริงๆ
เฮ้ยวันอาทิตย์นี้อยู่นะ
1-5ครับ
ถ้าพี่ไม่เอาพี่ชาเอาใคร
<laughs>
ที่ได้เสีย
แต้ม6-1ครับ เกือบรับได้
ได้เตียวว่าหลังหาแต้ม โอ้โหเตะแล้วเงิน
เป็นยังไงเขาเรียกทำไมเรียกว่าไก่คนสาม
หมดพี่ตามอายุ ก็ตามอายุเราปล่อยน้องเขาขึ้น
อ๋อคือปล่อยให้น้องเขาขึ้นบ้างนี่ครับปีศาจนะ
ช่วงเราบูมแล้วก็บูม
อ๋อช่วงเราบูมเราก็บูม
ช่วงมันหมดไปก็ปล่อยไปตามอายุไขหากับไอ้อายุ
ไก่ อ๋อ
8คนเก่า
อ๋อคน8คน9
เจ้าเห็นว่าคนแปดคนเก่าเคยเห็นมาไก่
มันจะหลายคนอะไรกันขนาดนั้น
เป็นไก่กับข้อลงไปโค้ เจ้าจักไก่ข้อลงไปโค้
6เอาเลยครับจังหวะนี้เหยาหมิงครับเตะออกเลย
หลักสี่ลงแล้วก็ถอยขึ้นแล้วก็ประทองไป
7 เปลี่ยนฝั่งไหมครับไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับ
แฟนตรงข้ามตัวเอง
แล้วคูณหัวแล้วก็คูณดี เอาชามาเลย
7-1ครับห่างกันที่6แต้มเลย
เอาชามา
เนี่ยเฉือนนิดเดียวครับ บูธ11
เขาเลยนะ
ขอครับอ๋อ 8-1ครับ
ใสมาก
ไปรับเหรอ
ถือว่าแต้มห่างกันเยอะครับ ไก่ขนสามครับ ดูว่าปีศาจครับ1-8ครับหนึ่งบางชัน โอ้เตะได้สบายจริงๆนะเกมยกของหนึ่งบางชันนี่ต้องบอกว่าเราเห็นหลังเท้าเป็นครั้งแรกครับสำหรับการเปิดตัวของหนึ่งบางชัน โอ้บูธ11แล้วก็ชางหงองเหยาหมิงครับ ทนได้หรือไม่ครับต้องรีบกลับมาครับเหยาหมิง 8-1ครับ โอ้นี่ฮะโอ้นิ่งจริงๆเจ้าบูธดึงไปไหนครับ ตานางรองครับดึงขึ้นแล้วครับเตะได้ไหมอ้าว โอ้โหยังเปิดด้วยซ้ายครับ ยากไหมฮะ ยังได้ครับโอ้โห โอ้โห ยิงเล่นยิงมั่นใจครับทั้งสองคนค่ายของคุณจนไม่ป่า
โอ้แปดเลย
1-8ครับ 2-8ครับ ตานางรอง สอดตัวครับขึ้นแล้วครับโอ้โห
อย่าเราเอา
8-2ครับ เจ้าบูธนี่ก็สอดตัวเตะได้ดีครับ 9-2เลยครับ ละคือต้องบอกว่าประสบการณ์นี่เป็นรองเยอะครับ9-2ครับ 9-2เปิดด้วย เนี่ยบูธขอครับโอ้ตานางรองขออีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะ ดึงขึ้นเห็นเลยครับ
ปีเดียวไอ้เหี้ยลากเตะเอง 9,100 พอ ยังหยอดดีวะ
นี่ฮะ
เฮ้ย ปีมึงเลือก
2-10ครับ
ดีนะไม่เข้าท่าเช็คอะ
12ครับ
เวลาได้มาพี่เสกเอาไปลงไอ้ลงข้าวบอลหมดแล้ว เอาก็ยกดีบอก
เดี๋ยวเรื่องเบียร์นะ
เปลี่ยน900
เรื่องเบียร์นะ
12ครับ
มีอะไรไว้บ่เตะแล้ว
ห่างเยอะครับลูกนี้
มีราคาอยู่บ่
เตะได้ครับ
ไอ้ก็ว่าที่บ่เตะแล้วมันบ่ได้ชอบต่อเนาะ เขาก็ยกได้แน่บ่ได้แน่ครับ แค่เดียวเลยวะ
2-10ตานางรอง เอาขอเลยครับไวจริงๆ โอ้โห
ทะเบียนรถพี่ใช่ไหม ทะเบียนรถพี่
เออคนราศีจับแต่คนถึงหวยเป็นราศีจับ
12ครับ
กรรมการทำหน้าตาให้ทันสมัยหน่อย
11-2ครับ
เฮ็ดยังไง
มือหลังต้องโกนหนวดโกนข้อแล้วเป็นกรรมการอ่ะ
เบียร์เนี่ย
ทีแรกมองแวบเดียวนึกว่าพี่นกบุรีรัมย์ไปจัดสินได้ไงวะ
11-2ครับ
นี่นะพี่นกทรงผมแกไม่
เกมหรือไม่เกมเลย
ไปอยู่
บูธยังสู้ครับ
ได้เลยไม่ต้องปลอมตัว เฮ้ยเตะเลยอยู่พี่เตะเลย
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยครับหูมุนเหมือนเลย
แม่พี่พาพี่มาไม่ได้เลยยักษ์เอ้ย
หึงพี่เฉย
แม่เป็นหึงผมหึงผม
พี่พาแม่บ้านมาไม่ได้เลย
พี่เมย์หึงไปแล้วหึงไปแล้วหึง
คนที่แล้ว
12-2ครับ
ยังไม่ชัดเลย
2-12ครับ
เพื่อนได้ที่พามาเนี่ย เพราะคนนี้ไม่มีข้าวกินไง
ทำไมมันขาดจังพี่
เอาพี่เตะ
ทำไมมันขาดจังวะ
แต้มเดียวเกมครับ
ยังเกลียดอยู่ บอกมิเดียวเคยได้เรียมยัง
กำลังสนุก กำลังม้วนมันเต็มอยู่ กำลังม้วน
นานๆเจอแผลเลย ผมไม่เชื่อว่าไอ้ตาจะยกได้
คือตั้งมา
ไม่ได้ใส่ก่อยเลย
32ครับ
กูเสียเสียอีกแล้วนะกูอยากเล่น
กูบอลหน่อย
โอ้โหปั่นขึ้นเลยครับ
จะเข้าไปทำไม
32ครับ เช็คดีจริงๆนะเช็คเส้น
กูเสิร์ฟเองไม่ต้องกำลังสนุก
<laughs> กำลังสนุกกำลังสนุก ไม่ได้เกมครับ
ไม่มี
โอ้โห
เกี่ยวคาราโอเกะหมด2 ปีไปตั้ง
ครับ
ก็คนเดียวยังเทพไม่เคยมาแบ่ง
เอาละครับ ดูจังหวะเกมเตะของตั้นนางรองฮะ เตะได้ดี
ไม่เคยมาแบ่งเลย
ดีกว่าพี่ติ๊บไหม ไหนพูดความจริง
12-3ครับ บูทครับ จังหวะสอดมาครับ
ผู้กองเป็นกรรมการไปเดี๋ยวผมไปทำสนามให้ไป
ขวาสุดเลยครับ โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับผลปรากฏว่าชนะด้วยสกอร์13-3ครับคว้าเงินรางวัลไปครองครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับ